ถามเรื่องของการเกียจคร้านในสิ่งที่เป็นวายิบเนี่ยมีโทษแค่ไหนครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด ก่อนที่จะตอบถึงผลของมันนะ
อืม
อยากจะให้เราเข้าใจก่อนว่า ความหมายของคำว่าอีมาน ใน นิยามของ อะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ย
ครับ
มันไม่ได้หมายถึงสิ่งที่เป็นความเชื่อที่อยู่ในหัวใจอย่างเดียว
อืม
หากแต่ว่ามันมีส่วนประกอบ มาสามส่วนเลย
ครับ
ก็คือหนึ่งความเชื่อที่อยู่ในหัวใจ
ครับ
สองก็คือ คำกล่าว
อืม
ที่เรากล่าวออกมา สามก็คือ ภาคปฏิบัติ
อ๋อ มันต้องสอดคล้องกัน
ทีนี้ ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่า ในหมวดความหมายของอีหม่านเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเชื่ออย่างเดียว
ครับ
แต่การปฏิบัติเป็นส่วนหนึ่งของอีหม่าน การกล่าวการยืนยันเป็นส่วนหนึ่งของอีหม่าน
อืม
ดังนั้นเมื่อเราประกาศตัวเองว่าเราเป็นผู้ที่มีการศรัทธาต่ออัลลอฮฺตะอาลา
ครับ
สิ่งที่จะเป็นตัวชี้ ในระดับอีหม่านของเราก็จะต้องประกอบไปจากสามส่วนนี้
อืม
ส่วนที่เป็นความเชื่อ
ครับ
ส่วนที่เป็นการกระทำ แล้วก็ส่วนที่เป็น คำกล่าว
ครับ
แล้วในสามส่วนเนี่ย จะเป็นตัวชี้ ว่า อะไรฮะ ว่า อีหม่านที่อยู่ที่ตัวเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือลดลง
อืม
ฉะนั้นในหลักความเชื่อของอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ หลักความเชื่อของบรรดา ซะละฟุศซอลิห์
ครับ
ซึ่งเป็นมาตรฐานความเชื่อที่ถูกต้องเนี่ยบอกอัลอีมานยะซีด วะยังกุส บอกว่าอีมานนั้น มันมีเพิ่มแล้วก็มีลด
อืม
ยะซีดบิตตออะห์ วะยังกุสบิลมะซีอะห์ มันเพิ่มขึ้น อีมานจะยกระดับขึ้นด้วยกับการภักดี
อืม
นั่นแปลว่ามันประกอบไปด้วย หนึ่งเรื่องความเชื่อสองเรื่องการปฏิบัติใช่ไหมสามเรื่องการยืนยันเรื่องการกล่าว
ครับ
เพราะมันเพิ่มต้นมันเริ่มเพิ่มขึ้นมาด้วยต่อ
อืม
วะยังกุสบิลมะซียะห์ แล้วก็มันลดลงด้วยกับการละเมิดฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยแปลว่าอะไรครับแปลว่า ในบางส่วนในสิ่งที่เป็นภาคปฏิบัติ มันคือตัวสะท้อนอีหม่านที่อยู่ในหัวใจด้วย
อืม
เข้าใจไหมฮะที่ผมพยายามปูเรื่องนี้ให้เข้าใจเพราะเราอย่าไปแยกว่าการกระทำ อิบาดะห์ก็เป็นส่วนอิบาดะห์อีหม่านก็เป็นส่วนอีหม่าน ไม่ใช่
แยกกันไม่ได้
ที่เป็นเช่นนี้เพราะนี่เป็นอะกีดะห์ของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เป็นอะกีดะห์ของซะลาฟุสซอลิฮ์
อืม
เป็นความเชื่อเป็นนิยามที่บรรดาซะลาฟุสซอลิฮ์นั้น เขาให้นิยามนี้บรรดาผู้ที่อยู่บนทางตรงเนี่ยเขาให้หลักการนี้กับเรา
อืม
แปลว่าอีหม่านมันมีส่วนประกอบด้วยกับคำพูดความเชื่อและการกระทำ
ครับ
ยกตัวอย่างอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าที่ผมตอกย้ำอย่างนี้เพราะคำถามนี้น่าสนใจมากว่าบางทีไอการเกียจคร้านของเราเนี่ย มันเป็นการเกียจคร้านที่มันบางทีมันอาจจะนำไปสู่การเป็นผู้ปฏิเสธ
อืม
หรืออาจจะไปอยู่ในระดับของผู้ที่เป็นอาซี
อืมฝ่าฝืนอืม
เป็นคนชั่วคนเลวคนฝ่าฝืน
ครับ
ซึ่งหรืออาจจะ นำไปสู่การไปเอาลักษณะของมุนาฟิก เพราะมุนาฟิกเนี่ยเวลาจะละหมาดละหมาดแบบเกียจคร้านใช่ไหม
อืมวันนี้ไปไกลเลยอาจารย์เมื่อกี้ผมกำลังจะถามเลยว่าไอ้ความเกลียดค้านเนี่ยมันจะนำไปแค่คนฝ่าฝืนคนอาซีหรือเปล่าแต่นี่อาจารย์ข้ามไปอีกสอง
ใช่
step เลยนะ
นี่ไงผมกำลังบอกว่า
คือจากไปปฏิเสธกลายเป็นมูนาฟิกคือมันกลายเป็นแบบว่าลงแบบว่า
ใช่ ใช่
ตกขอบไปเลยนะ
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ประเด็นเล็กละ
อืม
การเกียจคร้านในเรื่องอิบาดะห์มันไม่ใช่เป็นแค่ตัวสะท้อนว่า เขาละเลยแค่การปฏิบัติ
อืม
แต่มันสะท้อนตัวตนของเขาว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวตนของเขา อันเนื่องจากการเกียจคร้านเนี่ยมันอยู่ในกี่ระดับบ้าง
อืม
ทีนี้ ที่ผมต้องโยงอย่างนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะไม่ให้เราไปเข้าใจว่าโอ้ยฉันน่ะอีมานต่ออัลลอฮ์ ฉันเชื่ออัลลอฮ์เป็นพระเจ้า
ครับ
แต่บางทีอิบาดะห์ฉันเกียจคร้านก็ไม่เห็นเป็นไรเลย มันเป็นตัวซ้อนสะท้อนเพราะลักษณะหนึ่งของการเกียจคร้านในเรื่องของการทำอิบาดะห์โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการละหมาดนั่นคือซีฟาของใครอ่ะของมุนาฟิก
อืม
พอเวลาจะละหมาดก็ละหมาดประเภทแบบเกียจคร้าน เห็นไหม ทีนี้ตัวที่บ่งบอกว่าอีหม่านมีองค์ประกอบทั้ง3ประการเนี่ย หะดีษบนท่านนบีได้บอกกับเราว่าอีมานบิดอุนวะซะบะอูนชุอะห์ใช่ไหม
อืม
บิดอานเนี่ยอีมานเนี่ยมันมี70กว่าแขนงด้วยกัน
ครับ
นะครับ บิดอุนวะซะบะอูนชุอะห์แล้วนบีก็บอกว่า ตำแหน่งที่สูงสุดของอีมานเนี่ยกอลุลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
อืมอันนี้สูง
สูงสุดคือการที่เราประกาศเรากล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
ครับ
แน่นอนที่สุดก็ที่สุดยอดของอีมานคือการอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการอีมานต่อพระผู้สร้างการอีมานต่อพระเจ้าแห่งชีวิตและพระเจ้าแห่งมัคลูกทั้งหลายคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
นี่ถือว่าที่สุดละ วะอะดะนาฮา ต่ำสุดนบีพูดถึงอะไรครับสูงสุดแล้วก็ต่ำสุด
สูงสุด
อิมาตอตุลอาดาอานิตตอรีก สังเกตไหม อิมาตอตุลการขจัดสิ่งที่เป็นอันตรายออกจากถนนหนทาง
อืม
ถามว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องความเชื่อหรือการกระทำ
การกระทำการกระทำ
ขจัด การกระทำ เห็นหนาม เห็นตะปูเห็น
กระเบื้อง
แก้วแตกกระเบื้อง
อืม
หยิบออกให้พ้นทางเดิน ทำไมนบีบอกว่าวะอาดานาฮา
อืม
ไอ้ที่ต่ำที่สุดของอะไร ของ70กว่าแขนงของอีมานเนี่ย
ครับ
มันคือภาคปฏิบัติ
ทั้งนี้เป็นความดีด้วยนะ
ใช่ เป็นภาคปฏิบัติเห็นไหม
อืมใช่
แล้วนบีก็บอกว่าวัลฮายะพูดถึงความละอาย
ครับ
ชุอบะตุนมินัลอีมาน เป็น ส่วนหนึ่งของอีมาน
อืม
เราจะเห็นองค์ประกอบจากหะดีษบทนี้มันทำให้เรารู้ว่า อีมานมันประกอบไปด้วยอักวาล
อืม
อัฟอาล แล้วก็อิอติกาดอะกีดะห์เรื่องของความเชื่อ
ครับ
ทีนี้เมื่อมันเป็นอย่างนี้ ผมก็เลยอยากจะเรียนกับท่านพี่น้องอย่างนี้ครับว่า เราอย่าแยกการปฏิบัติออกจากอีมาน เพราะการปฏิบัติเป็นส่วนหนึ่งของอีมาน
อืม
เมื่อเป็นส่วนหนึ่งของอีมานมันจึงเป็นภาพสะท้อนอีมานที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา
ครับ
เวลาเราไปดูนิยาม ของบรรดา ปราชญ์ที่อยู่ ในสายสลัฟเนี่ยอย่างเช่นอิหม่ามบะกอวีเนี่ย ท่านได้บอกอย่างว่า อิตตะฟะกัสซอฮาบะตุวัตตาบิอูน
อืม
ซอฮาบะห์ และตาบิอีน
ครับ
วะมันบะอดะฮุม มินอุลามะอิสซุนนะห์ และก็บุคคลที่ถัดหลังจากพวกเขาเหล่านั้นจากบรรดาอุลามะ แห่งซุนนะห์
อืม
ที่บอกว่าอะลาอันนัลอามานมินัลอีมาน ว่าได้บอกว่าแท้จริงการปฏิบัตินั้นเป็นส่วนหนึ่งของอีมาน
ครับ
เห็นไหม
อืม
อันนัลอามานมินัลอีมาน วะกาลูอินนัลอีมานกอลุนวะอามัลุนวะอะกีดะห์ อันนี้ในหนังสือชะรฮุสซุนนะห์
อืมชารุสุนนะนั่นแหละ
บอกว่า อีมานนั้นมันคือคำพูดมันคือการกระทำ
อืม
และมันคืออะกีดะห์คือหลักความเชื่อ
ครับ
ในกิตาบอุมของอิหม่ามชาฟีอีเนี่ยบอกว่ากานัลอิจมาอ์มินัสซอฮาบะวัตตาบิอีน
อืม
วะมันบะอดะฮุม เป็นมติ จากบรรดาซอฮาบะห์ตาบีอีนและบุคคลที่อยู่ถัดหลังจากนั้น
ครับ
มิมมันอัดรักนา จากบุคคลที่เราทันเขา
อืม
นะครับอันัลอีมานะ กอลุนวะอามัลุนวะนียะห์ เห็นไหมอีมานคือส่วนประกอบคือหนึ่งคำพูดสองการกระทำสามนียะห์คือการตั้งเจตนา
อืม
อิหม่ามลาลากาอีพูดเอาไว้น่าสนใจ ที่บอกว่าลอกัยตุอักซรอมินอัลฟิรอจุลิน นะครับ ท่านได้รายงานมาจากได้เคยบอกว่าอิหม่ามลาลากาอีเนี่ยได้รายงานจากอิหม่ามบุคอรีบอกว่าอันนะฮูกอลาละกีตุอักซรอมินอัลฟิรอจุลินมินอุลามะบิลอัมซาร์ ฉันได้พบกับบรรดาปวงปราชญ์แห่งยุคสมัยมากกว่า 1,000 คน
อืม
ฟะมารออัยตุอะฮัดันมินฮุมยัคตะลิฟฟีอันอัลอีมานกอลุนวะอามัลุนยะซีดวะยังกุส ฉันไม่เห็นจะมีใครสักคนหนึ่งที่จะมีความเห็นแตกต่างกันในเรื่องว่าอีหม่านนั้นคือคำพูดและการกระทำมีเพิ่มและมีลด
อืม
เห็นไหม
อ๋อ
ทีนี้ ที่เราเอาเรื่องนี้มาอธิบายเนี่ย เพื่อที่อยากจะให้เรารู้ว่าการกระทำนั้นมันเหมือนเป็นกระจกบานใหญ่
ครับ
ที่มันจะสะท้อนตัวตนของเราในสถานะของการเป็นมุมิน
อืม
สถานะของการเป็นผู้ศรัทธา
ครับ
ว่าเราเป็นบุคคลที่มีการศรัทธามั่นต่ออัลเลาะห์ตะอาลาแค่ไหน อย่าเข้าใจว่าอีหม่านมาอยู่ข้างในอย่างเดียว
อืม
แล้วไอ้ส่วนภาคปฏิบัติไม่เกี่ยวข้องกันหรอก มันจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรแต่ฉันก็ยังมีอีหม่านอยู่มันคือส่วนประกอบ มันปฏิเสธอันหนึ่งอันใดไม่ได้มันตัดอันหนึ่งอันใดไม่ได้เพราะภาพของการเพิ่มและลดมันอยู่ที่องค์ประกอบของการกระทำยะซีดบิตตออะวะยังกุลบิมะซียะเห็นไหม
อืม ครับ อืมอืม
มันเพิ่มด้วยกับอะไรด้วยกับการภักดีและมันลดด้วยกับอะไรด้วยกับการทำละเมิดฝ่าฝืน
การฟัง
ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยเข้ามาสู่คำถามละที่เราเข้าใจแล้ว
ครับ
เราเข้าใจโครงสร้างละ เมื่อเราเข้าใจโครงสร้างแล้วว่ามันไม่ได้เป็นส่วนที่อยู่ในเรื่องเอติกอดคือหลักความเชื่ออย่างเดียว
อืม
หากแต่มันประกอบไปด้วยคำพูดและการกระทำด้วย
ครับ
เมื่อเป็นเช่นนี้เขาถามว่าแล้วถ้าเกิดเกียจคร้านล่ะ ไอ้เกียจคร้านเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ได้เกียจคร้านในใจ เกียจคร้านเนี่ยมันเกียจคร้านเรื่องพฤติกรรมการแสดงออก
แสดงออกเลย
ทีนี้ที่ผมบอกว่ามันอยู่ในระดับไหน เกียจคร้านไปสู่ระดับของการปฏิเสธเลยไหม
อืม
ปฏิเสธวาญิบเลยไหม ไม่อยากทำไม่ใช่วาญิบ ถ้าเกียจคร้านในระดับถึงขั้นปฏิเสธวาญิบอันนี้กูฟดเลย
ครับ
กูฟดเลย
อืม
เห็นไหม ที่ไม่ทำเนี่ยเพราะอะไรเพราะไม่ได้วาญิบ กูฟดเลยไหมกูฟดเลย ถ้าเกียจคร้านในระดับที่ ยกรแปลว่ายืนยันว่ายังเป็นวาญิบอยู่แต่ก็ยังไม่เข้มแข็งพอ
อืม ยัง ไม่ได้ไม่เต็มที่อะไรเงี้ย
อามา อันนี้ถือว่านาไปสุลอีมาน
เป็นพวกมาซีไหมอาจารย์
ถือว่าอยู่ในระดับที่อาซีเป็นคนละเมิดฝ่าฝืนที่ระดับอีมานลด
ยังไม่ถึงขั้นไปตกมุตตัด
ยังไม่ถึงขั้น ยังไม่ถึงขั้นของการเป็นกูฟร
คือยังเขาเรียกว่าถ้าเอาง่ายๆคือยังเชื่อในหลักการนี้อยู่แต่ถามว่ายังทำได้ไหมยังทำได้ไม่100%
ถูกต้อง ถูกต้อง แต่ที่น่ากลัวก็คือว่าไอ้การเกียจคร้านเนี่ย มันไปสอดคล้องกับ ลักษณะของ มุนาฟิก
อืม
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่ากลัว
ครับ
ทีนี้พอเวลามันเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องอย่าคือมีอกมีบางครั้ง หรือบางช่วง ของชีวิตเนี่ยอาจจะมี
อิหม่านลงที่อาจารย์ว่านะ หรือไม่ว่ามันก็ไปบวกเหมือนเกียจคร้านแต่ว่าก็ไม่ได้ปฏิเสธมันมีแหละ มันมีแหละ
ทีนี้อย่าให้การเกียจคร้านน่ะมันคือชีวิตเรา
อืม
มันอาจจะมาวับว่าบูบบูบบ้างอาจจะดูมีบ้างแต่อย่าให้มันเป็น
ครับ
เครื่องหมายของตัวตนเรา
อืม
เห็นไอ้นี่ทีไรรู้เลยว่ามันจะขี้เกียจทำอิบาดะห์ มันจะเกียจคร้านในเรื่องของการที่จะเวลาจะทำก็อ้อยอิงอ้อยอิง
อืม
จริงไหม คือเราเนี่ยสังเกตไหมเวลาเรื่องดุนยาเนี่ยบางทีเราจะรีบเร่งเหลือเกิน
ครับ
ใช่ไหมแต่เวลาในเรื่องอาคิเราะห์เรื่องความดีบางทีเราจะอ้อยอิงทอดน่องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เวลาเราละหมาดเนี่ยเรารู้ว่าซอฟแรกเนี่ยผลบุญมากกว่าซอฟหลัง ไอ้เราก็ดันคนข้างหน้าขึ้นไป เหมือนกับเองไปเอาค่าพอแล้ว แทนที่ตัวเองจะฟัสตาบิกุลค็อยรอต
รีบเร่งไปสู่การทำความดี
จะรีบไปสู่ความดีไอ้นี่ก็ดันคนอื่นไปเอาความดีไปเอาฉันแค่นี้พอ เนี่ย
ผลักให้คนอื่นเลย
เห็นไหม
อืม
คือมันเหมือนกับพฤติกรรมของเราเนี่ย มันยังสวนกันอยู่ในแง่ของการแสวงหาหรือการกระตือรือร้นในการที่เราจะได้ทำในสิ่งที่มันเป็นอะไรครับเป็นส่วนที่เป็นหลักการที่ศาสนาได้กำหนดให้เรา
ครับ
ฉะนั้นคำถามว่า มันจะอยู่ในระดับไหนมันก็เลยต้องตอบให้รู้ว่า จะอยู่ในระดับไหนเนี่ยมันอยู่ในระดับของความเกียจคร้านว่ามันลึกไปถึงไหน
อืม อันนี้ดีกว่า
ถ้ามันลึกไปถึงขั้นการที่ ไม่ปฏิเสธสิ่งที่จำเป็น ไม่ถือศีลอดเพราะอะไรเพราะไม่ได้จำเป็น
อืม
ไม่ละหมาดไม่ได้จำเป็น
อืม
เพราะแค่ตะกาซุลการเกียจคร้านเรื่องละหมาดเนี่ยไม่ถึงขั้นปฏิเสธนะ
อืม
อุลามะชี้ไปหนึ่งในฮุกกลมนั่นคือการ
อาจารย์พูดประเด็นนี้น่าสนใจเลย คือไม่ได้ปฏิเสธเรื่องการละหมาดนะครับแต่ว่า ตั้งเวลาปลุกซุบีเนี่ย เลยเวลาทุกวันเลย อย่างเงี้ย
อันเนี้ยมันจะเข้าข่ายละ
อันไหนเข้าวันไหน
อันเนี้ยจะเข้าข่ายกูฟรละ
ว่ามันเกียจคร้านแหละเพราะว่า อืม
เพราะอะไรเพราะถ้าเกิดว่ามันด้วยเหตุสุดวิสัยเนี่ยเพราะว่าถ้ายิ่งเป็นประจำวันเนี่ยนะอันนี้ไม่ต้องคีราบเลย
เพราะฮุกกลม ของเวลาละหมาดมันมีอยู่
ถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดเรา ฉันไม่สะดวกตอนนี้ฉันจะตื่นตอนนี้แล้วก็ละหมาดตอนนี้อันนี้มันคนละฮุกกลมเวลาละหมาด
เพราะไอ้เรื่องละหมาดเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่มากและเป็นเรื่องที่มีการชี้ฮุกกลมรุนแรงมาก
อืม ครับ
ฉะนั้นถ้ามันสุดวิสัยจริงๆนั่นอีกกรณีหนึ่งแต่ถ้าเกียจคร้านประเภททิ้งจนเป็นประจำเนี่ย
อันนี้กรณีหนึ่ง
อันนี้อันตรายแล้วครับ
อืม
อันนี้ผมบอกได้เลยว่าอันตรายมาก
เข้าข่าย
อันความเป็นมุสลิมเนี่ย การละหมาดกับชีวิตของมุสลิมเนี่ยแยกออกจากกันไม่ได้
อืม
แยกออกจากกันเมื่อไหร่ความเป็นมุสลิมของเราสิ้นสุดทันที
ครับ
ต้องไม่แยกออกจากกัน ไอ้ตรงนี้สำคัญที่สุดนะอย่าไปนึกว่าเอ้ยไม่เป็นในรองอีหม่านยังอยู่เพราะมันมีหะดีษหลายบทที่พูดสื่อตรงๆว่าละหมาดกับความเป็นมุสลิมเนี่ยไม่สามารถจะแยกออกจากกัน
อืม ครับ
แต่นี่เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยก็ถือว่า อย่าไปอยู่ในสถานะที่ซุ่มเสี่ยง
อืม
นะครับถึงแม้ว่าจะมีปราชญ์มองว่ามันเป็นหนึ่งในกะบาเอรหนึ่งในบาปใหญ่แต่อย่าลืมว่าโทษที่พูดถึงในลักษณะเรื่องนี้เนี่ยมันมีที่รุนแรง
อืม
มันมีที่รุนแรงฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย ถ้าเป็นในรายละเอียดในบางอย่างของฟัรดูเนี่ย มันก็เป็นเครื่องหมายที่มันบ่งบอกว่า อีหม่านของเรากำลังลง
ครับ
อีหม่านของเรากำลังลง
อืม
ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้พี่น้องครับเมื่อองค์ประกอบของอีหม่านตามแนวทางของซะลาฟุสซอและห์อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ประกอบไปด้วยคำพูดการกระทำและการยอมรับหรืออีหม่านที่อยู่ในหัวใจเนี่ย
อืม
ความเชื่อตัสดีกที่อยู่ในหัวใจเนี่ย สามองค์ประกอบนี้ มีระดับที่สมบูรณ์มากขึ้นแค่ไหนเป็นตัวสะท้อนอีหม่านที่อยู่ในจิตใจของเรา
ครับ
เป็นตัวสะท้อนสถานะของอีหม่านที่อยู่ในชีวิตเรา
อืม
สิ่งนี้จะเป็นตัวสะท้อนเป็นภาพที่ฉายตัวเรา
ครับ
นะครับและเป็นสิ่งที่แยกออกจากกันไม่ได้
อืม
ในหะดีษที่ผมได้บอกก็คือว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ได้อะไรได้ยกหะดีษบทหนึ่งมาที่บอกว่าอีหม่านมี70กว่าแขนงต่ำที่สุดก็คือการขจัดสิ่งที่เป็นอันตราย ออกจากถนนหนทางซึ่งชี้ถึงการกระทำโดยตรง
อืม ครับ
จริงไหม
อืม
ชี้ถึงการกระทำโดยตรงฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยอย่าแยกออก ระหว่างการกระทำกับหลักศรัทธาเพราะมันคือเนื้อเดียวกันมันคือส่วนประกอบหลัก
อืม ครับ
นะครับซึ่งจะเป็นตัวสะท้อนชีวิตของเราอีหม่านของเราว่าอีหม่านเราระดับไหนซึ่งดูที่การกระทำของเราเช่นเดียวกัน
อืมครับอ่ะมีพี่น้องถามเข้ามาอาจารย์นะในระหว่างที่ติดตามรับชมรายการเขาถามว่าซีดีภาพยนตร์ ที่มีเนื้อหาบางส่วนที่มีการกราบไหว้รูปปั้น หากเก็บไว้จะมีความผิดไหมถ้ามีความผิดจะเป็นบาปแล้วจะเป็นบาปเล็กหรือบาปใหญ่
คือกรณีอย่างนี้เนี่ย ทิ้งไปเลย
อืม
ปัญหาคือเก็บไว้ทำไม
คือเราอาจจะรู้แต่ว่าเด็กๆที่อาจมาเปิดเนี่ย
ถูกต้องถูกต้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่มันจะนำไป สู่สิ่งที่ไม่ดี
อืม
อะไรก็ตามที่มันสื่อมันเป็นสื่อที่นำไปสู่สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็อย่าไปเก็บมัน
ครับ
นะครับแล้วก็ ไปสนใจในสิ่งที่มันอยู่ ในการส่งเสริมอีหม่านในการพัฒนาอีหม่านดีกว่าจะไปอยู่ในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่จะบั่นทอนอีหม่านและนำไปสู่ความเชื่อที่ผิดๆนะครับอะไรที่คือหลักการของเรามีอยู่ข้อหนึ่งผมอยากจะเรียนพี่น้องถามมาดีมาก
อืม
คือชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้มีมากพอที่เราจะสำรองไว้สำหรับความผิดเยอะ
ครับโอ้โหอันนี้
ๆมันมีไม่มากพอ เราไม่รู้ด้วยว่าไอ้ที่เรามีอยู่เนี่ยมันพอกับสิ่งที่เราจะทำความดีเพื่อเป็นเสบียงไปสู่อาคิเราะห์ไหม
พอไหม อืม
ฉะนั้นอย่าเอาชีวิตที่เหลืออยู่เราไปกระทำในสิ่งที่มันเป็นการละเมิดเพราะเมื่อถึงอายันมาถึงบางทีเราพลิกตัวไม่ทันนะ เรากลับตัวไม่ทัน
อืม
ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยอย่าได้ชะล่าใจอะไรที่มันจะเป็นเหตุเป็นสาเหตุเป็นสาบับที่จะนำไปสู่การละเมิดฝ่าฝืนนำไปสู่กูฟรนำไปสู่ชิริกต่ออัลเลาะห์ตะอาลารีบขจัดซะ
ครับ
รีบขจัดซะ อย่าได้ประมาทในสิ่งนี้เพราะมันอันตราย
อืม
เพราะมันอันตรายฉะนั้นก็อยากจะฝากกับพี่น้องว่าเราก็ต้องเร่งทำในสิ่งที่เป็นความดีในขณะเดียวกันก็ต้องป้องกัน
ครับ
ในสิ่งที่มันเป็นความไม่ดีไม่ให้มันมารบกวนชีวิตเรา
อืม
หรือไม่ให้มันมาเป็นเหตุที่ทำให้ทั้งตัวเราและสมาชิกในครอบครัวหรือคนที่เรารักเนี่ยจะต้องไปเชื่อหรือกระทำในสิ่งที่มันผิดต่อหลักการของอัลเลาะห์และรอซูล
อืมอัลฮัมดุลิลละห์ครับ